ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปี ที่บริษัท K-Home Construction ยืนหยัดในวงการก่อสร้าง เราเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียว คือผลงานที่ดี คือชื่อเสียงที่ดังที่สุด และความจริงใจในการทำงาน คือรากฐานของความไว้วางใจ จากโครงการแรกที่เริ่มต้นการออกแบบและก่อสร้างบ้านหนึ่งหลัง K-Home ไม่เคยหยุดพัฒนาคุณภาพ ไม่เคยลดมาตรฐาน และไม่เคยมองงานก่อสร้างเป็นเพียงงานหนึ่งชิ้น แต่เป็นความรับผิดชอบที่ต้องส่งมอบด้วยความสมบูรณ์ที่สุด ทุกลายเส้นในแบบ ทุกเหล็กที่ผูก ทุกคอนกรีตที่เท ล้วนผ่านการตรวจสอบอย่างพิถีพิถัน นี่คือเอกลักษณ์ของ K-Home ที่ลูกค้าหลายคนสัมผัสได้ตั้งแต่โครงการแรก และเป็นเหตุผลที่ทำให้ความไว้วางใจค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง จากบ้านหลังหนึ่ง สู่งานตกแต่ง built-in จากงาน built-in สู่การสร้างอาคารหลังถัดไป และต่อยอดเป็นงานก่อสร้างอีกหลายรูปแบบ K-Home ได้พิสูจน์ว่ามาตรฐานที่ดีมีความสม่ำเสมอ และความรับผิดชอบที่จริงใจ สามารถสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวได้จริง และวันนี้คืออีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่ออาจารย์ดอกเตอร์สันติพิเชษฐ์ชัยกุล ปฏิมากรเอกระดับโลก ตัดสินใจลงนามในสัญญาก่อสร้างฉบับที่ ห้า กับบริษัท K-Home Construction จำกัด การได้รับความไว้วางใจอย่างต่อเนื่องถึง ห้า ครั้ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เพียงความถูกใจในดีไซน์ และไม่ใช่คำพูดชวนเชื่อใดๆ แต่มันคือผลลัพธ์ที่ K-Home ส่งมอบมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์ที่สร้างความไว้วางใจ ผลลัพธ์ที่สร้างมาตรฐาน และผลลัพธ์ที่ทำให้ K-Home ถูกยกให้เป็นบริษัทก่อสร้างที่คุณภาพอยู่เหนือราคาจริงๆครับ ทุกครั้งที่ได้สัญญาฉบับใหม่ K-Home มองไม่ใช่เพียงเอกสาร แต่มองเป็นคำสัญญาที่เราจะต้องรักษาให้ดีที่สุด และสัญญาฉบับที่ ห้า นี้คือความภาคภูมิใจที่ตอกย้ำว่า K-Home ทำงานด้วยคุณภาพอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ความไว้วางใจจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ แต่เกิดจากความตั้งใจในทุกรายละเอียด ความซื่อสัตย์ในการทำงาน ความตรงไปตรงมา และความสามารถในการส่งมอบงานที่ได้มาตรฐานจริงๆครับ และต่อจากนี้ ขอเชิญท่านรับชมบทสัมภาษณ์จากอาจารย์ดอกเตอร์สันติพิเชษฐ์ชัยกุล ถึงเหตุผลที่ทำให้ท่านมั่นใจว่าบริษัท K-Home Construction คือทีมงานที่สามารถดูแลโครงการของท่านได้อย่างมืออาชีพ และสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับช่อง K-Home Channel นะครับ กับผมณรงค์วิทย์ แล้วก็วันนี้นะครับ เช่นเคยครับคุณผู้ชม คุณน้าคุณตากันเป็นอย่างดีนะฮะ อยู่กับอาจารย์ดรสันติพิเชษฐ์ชัยกุล ประติมากรเอกระดับโลกครับ สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาจารย์ได้ให้สัญญาฉบับที่สี่กับบริษัท K-Home ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะฮะสี่โปรเจกต์ที่อาจารย์มอบหมายให้บริษัท K-Home เป็นผู้ออกแบบและก่อสร้าง แล้วมาถึงวันนี้ครับระยะเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
ครับ
อาจารย์ นะฮะสันติตัดสินใจมอบสัญญาฉบับที่ห้าให้กับบริษัท K-Home Construction จำกัดครับ ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะฮะ ก็คือการออกแบบตกแต่งภายในนะครับ บ้านหอศิลป์ โอ้โห อาคารหอศิลป์อาจารย์สันติเนี่ยใหญ่โตโอ่อ่ามากนะฮะสามชั้นพื้นที่เนี่ยโอ้โหอลังการมากเลย ถือว่าบริษัท K-Home Construction จะทำงานให้อาจารย์สันติอย่างเต็มที่ครับ
ครับก็มั่นใจถึงให้ทำ เพราะว่าแล้วเขาก็มีผลงานให้เราดูนะ จากที่เขาทำบ้านอยู่อ่ะก็เห็นทุกวันว่าเราก็พักอาศัยอยู่ตรงข้ามบ้านที่เขาทำอ่ะ
ครับ
เราจะอยู่สูงกว่าเพราะเราเป็นตึกสี่ห้าชั้นแล้วพอมองลงไปก็เห็นอ่ะใครจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็เห็นอ่ะ
ครับ
ใครจะขี้เกียจใครจะดื้อใครจะ ไม่เรียบร้อยอะไรก็เห็นอ่ะ
ครับ
อันนั้นเราจึงเห็นจริงๆไม่ใช่แค่เห็นแค่เผินๆนะฮะเราเห็นลึกซึ้งเราเดินเข้าไปดูเห็นการวางงานเห็นการอธิบายเขาก็ทำตามที่เขาอธิบายอ่ะ แล้วก็ทำได้อย่างที่เขาบอกอ่ะใช่ไหมล่ะฉะนั้น ในเมื่อเขาทำได้แบบนี้ อันนี้เป็นคนที่ผม เลือกหาอยู่ครับ
ครับผม
ผมต้องการคนจริง
ครับ
คนที่พูดจริงทำจริง
ครับ
ไม่ใช่พูดเก่งแล้วก็ไม่ทำ
ครับผม
เออนั่นผมเห็นกับตาผมอะ
ครับ
ไม่เชื่อเหรอ
ครับผม
จะโกหกผมก็ไม่ได้นะเพราะว่าผมเห็นกับตาผมไง
ครับ ครับ
อ่าดีผมก็ว่าดีไม่ดีผมก็ว่าไม่ดี
ครับ
ถ้าคุณทำดีผมก็บอกต่อคุณทำไม่ดีผมก็บอกต่อ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วบางทีเคโฮมถามผมอาจารย์เอายังไงผมบอกเอาดีที่สุดแหละ เพราะถ้าดีผมก็บอกเคโฮมทำถ้าไม่ดีผมก็บอกเคโฮมทำ ถูกไหมครับ อ่าเท่านั้นเลย
ครับ
ดังนั้นเขาทำให้ผมเห็น แล้วก็ทำให้ผมเชื่อถือเชื่อมั่นได้ฉะนั้นไม่มีอะไรเลยที่ผมจะปฏิเสธที่จะไม่ให้เขาเพิ่มงานอะไรอีกก็ก็เหมือนทำได้ก็ทำไปสิใช่ไหมล่ะเออจะกี่โปรเจกต์ถ้าผมมีผมก็ เอาอันเนี้ยเอาเคโฮมเนี่ยมันง่ายดี
ครับ
อืมบอกอะไรก็ทำ
ครับ
ทำได้ดีด้วย
ครับ
แล้วบางทีก็ดีกว่าที่เราคิดเยอะ ก็ไม่ต้องเหนื่อย ในการที่จะต้องมา หน้าที่ใครหน้าที่เขา คุณทำหน้าที่บ้านคุณไปผมก็ทำหน้าที่ศิลปะการปั้นของผมไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
มันคนละส่วน
ครับ
เออผมก็ดูอ่ะดีใช้ได้แข็งแรงสวยงามตามพอใจก็เท่านั้นอ่ะ ก็แค่นั้นอ่ะแต่สุดท้าย บ้านหอศิลป์เนี่ย ทำเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ผมพอใจเท่านั้นแต่ผมเนี่ยเปิดโอกาสให้คนมาชมด้วย
ครับ
ฉะนั้นเราจะต้องคิดถึงคนส่วนรวมส่วนหมู่มากด้วย ใช่ไหมล่ะฉะนั้นเวลาคุณถามอาจารย์เอาอย่างไร
ใช่
ผมเพื่อทุกคน ถ้าคุณรู้สึกมีความสุขในการทำ ทำไปเลย เออเท่านั้นเลย
สุดยอดเลยครับจริงๆจริงๆโปรเจกต์เนี้ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ เพราะว่าทางทีม interior ของบริษัท K-Home เนี่ย ถือว่าทำงานได้ง่าย เพราะว่าได้อาจารย์สันติเนี่ยคอยเป็น guideline ให้ตลอดเลยว่า โอเค อาจารย์ต้องการ mood and tone ประมาณนี้นะ
ครับ
อาจารย์ต้องการ feeling ประมาณนี้นะซึ่งทำให้ทีมงานบริษัท
ถูก
K-Home เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะทำงานให้ตอบโจทย์ความต้องการของอาจารย์ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณผู้ชมท่านไหนที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมหอศิลป์นะครับ และจะได้เห็นครับว่าผลงานเป็นยังไง เดี๋ยวผม insert ภาพให้คุณผู้ชมดูได้นะครับ อาจารย์ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ดรสันติพิเชษฐ์ชัยกุลเป็นอย่างสูงนะครับ กับสัญญาฉบับที่ห้าที่มอบให้กับบริษัท K-Home Construction
ก็ขอบคุณคุณแป้นณรงค์วิทย์ด้วย
ครับ
นะครับ ที่จากบริษัท K-Home สร้างบ้านเนี่ย ก็มั่นใจในในความคิดผมด้วยว่าผมจะออกแบบก่อนบอกไกด์ก็ตามเนี่ย คุณก็ไม่ได้ดูแย่ เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำให้ผมแล้วไม่สวย คุณต้องไปโชว์คนไง
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าคุณก็ต้องจำใจผมใช่ไหมล่ะแต่ในขณะเดียวกันผมก็ตามใจคุณด้วย
ครับ ใช่ครับ
อ่าฉะนั้นตรงเนี้ยคือมันก็จบ
ครับ
ถ้าถ้าคุณทำสบายใจ แล้วก็ผมสบายใจก็ทำงานกันแต่ทั้งสองฝ่ายถ้าไม่เห็นตามกันก็ไม่ทำ
ครับ ครับ ครับ
เท่านั้นเลยเท่านั้นจริงๆฮะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ครับจริงๆก็
ฮะ อืม
ทำงานร่วมกันกับอาจารย์นะฮะก็คือได้ได้ความรู้ครับ
ฮะ
แล้วก็
ได้ตังค์ด้วยนะ
ครับผม
เออ
<laughs> ได้พัฒนาศักยภาพทีมงานด้วยครับ เพราะว่าไม่ง่ายนะครับที่ผมจะต้องทำงาน อ่างาน interior งานตกแต่งภายในก็ถือว่าเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่ง แล้วเราต้องมาทำงานให้กับศิลปินระดับโลก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของความละเอียดเรื่องของความเป๊ะนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าอาจารย์สันติเป๊ะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะคอยอัปเดตผลงานให้กับคุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็อาจารย์ยังจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะฮะอาจารย์กระซิบบอกผมว่ายังมีอีกหลายโปรเจกต์เลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าทางบริษัท K-Home Construction เนี่ยก็ขอแสดงผลงานให้อาจารย์เห็นก่อนนะครับ ว่าผลงานของบริษัท K-Home เป็นยังไงครับ
ผมให้คุณเริ่มจากเล็กไปใหญ่
ครับผม
อ่าแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นอีก
ครับผมครับ
แล้วมีโปรเจกต์ที่ระดับโลก
ครับ
จริงๆด้วย
ครับ
ที่ในเนื้อที่ที่เป็นร้อยไร่
ครับผม
ครับ
ครับ
ในส่วนที่คุณจะทำก็อยู่ประมาณยี่สิบสองไร่
ครับผม
แบบนี้เลย
ครับผม
ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ วันนี้นะคุณผู้ชมครับยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอชมนะฮะโปรเจกต์ใหญ่ของอาจารย์นะฮะดรสันติพิเชษชัยกุลประติมากรเอกระดับโลกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณอาจารย์สันติเป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับอ๋ออย่าลืมนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ มีความสงสัยนะครับ หรืออยากมีความรู้สอบถามเรื่องการก่อสร้างสามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อของบริษัทไว้ให้นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย คอยติดตามกันไว้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ K-Home Construction จำกัด คุณภาพที่อยู่เหนือราคา มาตรฐานที่อยู่เหนือความคาดหวัง และความไว้วางใจที่สร้างขึ้นมาจากผลงานมากกว่า ยี่สิบหก ปี เราขอขอบคุณสำหรับความเชื่อมั่น และพร้อมเดินหน้าไปกับลูกค้าทุกท่าน ด้วยความตั้งใจสูงสุดเช่นเดิม
ยิ่งกว่าโอเคต้อง K-Home เจ้าแรกหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ K-Home ราคาคุ้มบริ